สวัสดีค่ะ ครูพี่ไอซ์นะคะ Teach English อังกฤษตามสั่ง วันนี้เนี่ย เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมเราถึงไม่ควรสอบ IELTS หลาย ๆ รอบ ทุกอาทิตย์ หรือทุกเดือนอะไรเงี้ย เพราะว่าเคยเจอกรณีที่เจอคนที่ไปสอบทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ ซึ่งเยอะมากในกลุ่มแล้วเขาก็บอกว่าไปสอบทุกอาทิตย์ขนาดนี้แล้วเนี่ย คะแนนก็ยังเท่าเดิมอยู่ ยังแบบอาจจะเพิ่มมาแค่0.5แต่ใด ๆ ก็ตามก็คือ มันไม่ตรงตามเป้าหมายที่เขาวางไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะมาชี้แจงตรงนี้เลยว่าการที่เราไปสอบ IELTS บ่อยๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เราอาจจะเจอโจทย์ที่เคยเจอมาแล้วทำได้ หรือว่าบางทีถ้าเจอแล้วมันก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมาก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราเนี่ยผิดพลาดตรงไหน สิ่งที่จะแนะนำได้ก็คือว่าในเรื่องของ writing กับ speaking ใช่ไหมคะ มันจะมี band descriptor หรือว่าเป็นตัวเกณฑ์คะแนนที่บอกเราอยู่ว่าทำไมเราถึงได้คะแนนเท่านี้ เช่นอย่างตรงเนี้ย เนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เราสามารถไปดาวน์โหลดมาได้เลยในอินเทอร์เน็ต search Google ปุ๊บเจอปั๊บ เนี่ยเราก็จะต้องเอามาพิจารณาตัวเองว่า เอ้ยที่เราพูดได้แค่นี้ เพราะว่าอันนี้เราติดอยู่ตรงนี้นี่นา เออ ถ้าเราอยากจะไป band 7เนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้าง เราก็ต้องทำตรงนั้นให้ได้ writing ก็เหมือนกัน เราก็ต้องดูว่า เฮ้ย เราก็เช็คงานตัวเองว่า เอ๊ะ อันนี้มันเป็นแบบนี้ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากได้คะแนนเพิ่มเนี่ย เราก็ต้องดูของเกณฑ์คะแนนที่มันเพิ่มขึ้นไปใช่ไหม แล้วทำตามนั้นให้ได้ พอทำได้เสร็จเนี่ย เราก็ไปสอบ สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องรู้ก่อนว่าข้อผิดพลาดของเราเนี่ย เราผิดตรงไหน แล้วเราไปแก้ให้ถูกจุด พอไปสอบเนี่ยยังไงมันก็ขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไปสอบสอบสอบทุกอาทิตย์ เผื่อที่จะได้โชคดีว่าเฮ้ยเจอข้อสอบง่ายอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้มีอะไรมาการันตีเราใช่ไหมคะว่า เราจะได้คะแนนที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดสุดๆเลยนะ เกี่ยวกับการสอบ IELTS อีกอย่างที่ไม่ควรไปสอบ IELTS บ่อยๆ เพราะว่าอะไร มันแพงไง เออ มันแพง เอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่า เอาเงินที่เราจะไปสอบเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมาติว มาพัฒนาให้มันถูกจุดดีกว่าไหมก่อนที่จะไปสอบ เอาเป็นว่าฝากไว้ให้คิดแล้วกันนะว่าเราจะต้องแก้ปัญหาให้ถูกจุด คะแนน IELTS เราถึงจะเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ไปสอบบ่อยๆ บ่อยๆ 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 มันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี โอเค